เราเป็นพระเป็นสมณะสมบูรณ์ไหมล่ะเป็นพระเต็มบาทไหมล่ะก็วกมาที่ หรือว่าเป็นพระหนึ่งสลึงหรือเป็นว่าเป็นพระหนึ่งสตังค์ ก็พิจารณาแต่ตอนตัวนี้เนี่ยถ้าพระไม่เต็มบาทจะเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไง ออกมาแล้วก็ต้องเป็นพระเต็มบาทที่ นั่น พระเต็มบาทก็ไม่ใช่ว่าพระรูปนั้นจะเป็นพระอรหันต์เป็นพระอนาคาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระ โสดา แต่เป็นพระผู้ปฏิบัติตามหลักคำสอนเรียกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระเจ้าตรัสอย่างนี้เอาอย่างนี้ด้วยความเคารพพระพุทธเจ้า พ่อว่ายังไงลูกก็ทำตามนั้นจึงจะเป็นลูกที่ดี พวกเธอเป็นลูกอัปรีและจะไปสอนใครให้เป็นคนดีได้หลวงปู่ก็จะถามพระทุกรูปนี่แหละ กราบขอเข้ามาไว้ครูอาจารย์บวกคณะด้วยนะ ผมจริงหน่อยตรงหน่อยด้วย เพราะผมตั้งจัดแล้วเนี่ย ผมจะเอาชีวิตที่แลกเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ใครจะด่าใครจะว่าใครจะด่าเรื่องของใครเรื่องของมันนะนานาจิตตังนะ จะไปตกนรกขุมไหนก็ปล่อยไปที่ไม่ได้ว่าอะไรนี่ ถ้าพวกเธอกล้าผิดพระวินัยเล็กๆน้อยๆอยู่ก็แสดงว่าพวกเธอนั้น ลวงโลก นรกสวรรค์เป็นของปลอมไปหมดเลยอ่ะ นั่นน่ะ พรหมโลกก็เป็นของปลอมสำหรับพวกเธอ มรรคผลพระนิพพานก็เป็นของปลอมสำหรับพวกเธอแต่เอาระดับนั้นมาสอนคือเอาของปลอมมาสอนไงคือไม่เห็นจริงไง ทั้งที่มรรคผลพระนิพพานก็เป็นของจริง พรหมโลกก็เป็นของจริงเทวโลกก็เป็นของจริง บุญบาปก็เป็นของจริงนรกสวรรค์ก็เป็นของจริง กลับคิดว่าเป็นของปลอมเลยเอาของปลอมมาลวงโลก นั่นแหละ เพราะใจของพวกเธอเป็นของปลอมอยู่แล้ว ทั้งที่เป็นของจริงธรรมะของพระเจ้าเป็นของจริงพวกเธอกลับว่าเป็นของปลอมไง แล้วก็เลยเอาสิ่งนี้มาลวงโลกเนี่ย นรกนะถ้าทำบุญนี่ต้องทำกับข้าพเจ้า นี่ข้าพเจ้าจะพาทำนี่ มาเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าจะได้บุญมากได้อานิสงส์มาก กรรมในอดีตถูกลบล้างกรรมในปัจจุบันก็จะไม่มีหรือหลงเหลืออีกก่อภพก่อชาติมีแต่เจริญรุ่งเรือง มาจากพระสูตรไหนล่ะ เห็นไหมล่ะ หลวงพ่อก็จะถามเลยมาจากพระสูตรไหนอ่ะ กราบเทพเท่าท่านมหาด้วยนะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ถ้าเบิกพระเนตรอยู่ในพระสูตรไหนกราบเทพเท่าท่านมหาเอาพระสูตรนั้นออกมาเผยแผ่ด้วย ว่าเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าได้บุญมากได้อานิสงส์มากกรรมอดีตจะถูกลบล้างกรรมในปัจจุบันจะไม่มีกรรมอนาคตก็จะไม่มีอีกมีแต่เข้าสู่สุคติภูมิสุคติภูมิมาจากพระสูตรไหนกราบแทบเท้าท่านมหาด้วย